สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาถ่ายกันแบบตอนดึกๆเลยนะคะ เพราะว่าเฟย์เพิ่งถึงบ้านนะ แล้ววันนี้นะคะก็คือตื่นเต้นมากทุกคนอาจจะเห็นจากสภาพผมเฟย์นะ คือมันค่อนข้างจะทองมากๆแล้วแล้วเฟย์ไม่ค่อยชอบผมสีทองอะคือสีจริงมันหลุดแล้วนะคะ แล้วก็สภาพผมก็คือค่อนข้างจะเสียด้วย แล้วก็นอนมาบนรถด้วยก็คือยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ วันนี้เฟย์จะมาลองตัวนี้เป็น kotacosmetics นะคะ สีเบอร์กันดี้นะคะ คือเฟย์อยากทำผมสีแดงนะคะ อยู่ๆช่วงนี้ก็มี inspiration ในการทำผมสีแดงนะ แต่ว่าไม่ได้แดงแบบแดงแสบแดงแบบแอเรียลอะไรขนาดนั้น คืออยากได้เป็น feel แบบแดงเลือดหมูนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ref ให้ดู ตึงตึงตึงคืออยากได้เป็นแนวนี้ แล้วบังเอิญอะเห็นรีวิวตัวเนี้ยเยอะมากๆ คือมันเพิ่งออกวางขายได้แค่แป๊บเดียว แล้วแบบโฆษณาตามแบบบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลองแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะซื้อเนี่ยไปดูรีวิวมาเยอะมาก เขาบอกว่ายี่ห้อเนี้ยให้เยอะเป็นพิเศษนะคะ เห็นมันจะได้ developer เนี่ย 100 ml แล้วก็ตัวสีอีก 100 ml นะคะ ซึ่งมันเยอะมากจนชนิดที่ว่าหลายๆคนเนี่ยใส่ในกะละมังเลยค่ะทุกคน ก็เลยอยากรู้ว่ามันเยอะจริงไหม อันนี้ไฟได้มาในราคากล่องละ 145 บาทนะคะ แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าสีอะตรงปกไหม ติดทนนานจริงไหมอะไรอย่างนี้ก็คือจะมารีวิวแบบไม่จกตาเลย เพราะว่าจะมารีวิวแบบ real ๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะคะ แล้วก็จริงๆอะมีหลายๆคนโดยเฉพาะเพื่อนอะอยากรู้ว่ามันดีจริงไหม แล้วจริงๆอะเฟยไปดูรีวิวมาตามแบบแอปนู้นแอปนี้แอปสีฟ้าแอปสีเหลืองแอปสีส้ม หลายๆคนพูดว่าใช้แล้วแสบหัว ใช้แล้วสีติดตามผิวหนังแล้วล้างไม่ออกแบบเป็นอาทิตย์กว่าจะหลุด วันนี้ก็จะมาแบบ real ๆเลยว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงไหมอะไรอย่างนี้นะ มาเดี๋ยวเราไปผสมกัน เดี๋ยววันนี้เฟยมีพี่มาช่วยทำนะคะ เพราะว่าถ้าเฟยทำเองแน่นอนว่าสีมันจะไม่เท่ากันและมันจะไม่ทั่วถึงแน่นอน แต่ผสมกันมาเรามาแกะดูกันนะคะ ก็คือกล่องอะทำอย่างดีเลยนะ แล้วแบบสวยมากเงาวุบวับเลย มีกลิ่นหอมออกมาจากกล่องเลยนะคะ โอ้หอมมากคนอันนี้จะเป็น developer นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสี แต่ว่าดูจากความที่แสงมันสะท้อนนะคะ ไม่แน่ใจทุกคนเห็นไหม มันมีความไม่เต็มขวดนะคะ มันอยู่ที่ประมาณนี้ของขวดนะคะสำหรับ developer แต่ว่าเฟย์ก็ไม่ค่อยอยากจะใส่ developer เยอะเหมือนกัน เพราะว่าพื้นผมมันทองอยู่แล้วว่ากลัวแบบสีมันจะแดงแจ๊ดๆไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ก็ทำตามสูตรเขาแล้วกันเนาะ ไม่อยากจะแบบไปบิดเบือนสูตรเขาเดี๋ยวมันจะออกมาประหลาด แล้วก็มีถุงมือมาหนึ่งคู่นะคะ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้3อย่าง มาเรามาผสมกันดีกว่า มาทุกคนมาผสมกัน อุ้ยหอมมาก กลิ่นเป็นความแบบมีความเป็น fruity เหมือนแบบซูกัสอยู่นะคะ คือดีเลย ไหนเดี๋ยวเรามาลองดมสีกันว่าสีหอมไหม แต่ว่าตัวสีอะคือจะกลิ่นแรงมากๆนะคะ กลิ่นแบบตัวฟอกผมเลย แต่ว่าทางที่ดีไม่ควรดมนะคะ ให้เฟย์เป็นคนทดลองให้นะคะ มาทุกคนเรามาเท developer กันก่อนนะคะ หอมมาก เราต้องแบบเทให้หมดนะ คือปกติอะหลังจากเฟเทเสร็จเฟก็จะแบบคว่ำขวดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเทต่อนะคะ เพราะรู้สึกว่าปริมาณมันสำคัญมากๆ นิดนึงมันสามารถแบบไปเติมผมเราเพิ่มได้อะไรเงี้ย ถือว่าเยอะนะทุกคนได้ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่สีลงไปต่ออุ้ยบีบออกง่ายมาก คือทุกที่อะเราต้องมานั่งบีบใช่ปะอันนี้คือบีบออกง่ายมากทุกคนดูดิเหมือนขนมเลย เราก็ต้องแบบบีบออกให้หมดทุกระเบียบนิ้วเลยนะคะ เพราะว่าทุกระเบียบนิ้วสำคัญมาก แต่ทุกคนดูดิบีบง่ายมากแบบไม่เจ็บมือเลย คือออกแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย คือทุกที่แบบต้องบีบนานมากกว่าจะออกแล้วแบบเจ็บนิ้วมากแล้วเราก็จะต้องกวาดกวาดส่วนที่เลอะๆออก developer ที่เมื่อกี้เราคว่ำไว้เราก็ใส่ลงไปให้หมดเลย เห็นป่ะทุกคนมันออกมาอีกเยอะเลยทุกคนหลังจากเฟเทออกมานะคะ ก็คือเต็มถ้วยเลยทุกคนดู เต็มถ้วยเลยนะคะ แล้วก็มันเริ่มเป็นสีชมพูแล้วนะ ดูดิมาเดี๋ยวเรามาคนกัน หลังจากคนคนคนอุ้ยเนื้อครีมเหมือนแบบพอมันผสมกับ developer มันกลายเป็นแบบสีชมพูนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นชมพูทีเดียว มีความแบบว่าติดส้มนิดนึงเห็นไหม แล้วก็เฟย์ก็คิดว่าดูจากปริมาณแล้ว 1 กล่องน่าจะพอนะคะสำหรับแบบว่าความยาวผมของเฟย์นะ นี่สีมาเรามาทำกัน มาทุกคนตื่นเต้นมากนี่เฟย์ให้พี่แก้วทำให้นะคะ เฮ้ยลงแล้วเฮ้ยตื่นเต้น แล้วหลังจากเราทำเสร็จแล้วเราก็จะต้องทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะตามข้างกล่องอะมันบอกว่าทิ้งไว้แค่ 20-25 นาทีก็ได้ แต่ว่าเฟย์อยากจะให้สีอะมันติดแบบเห็นชัดๆไปเลย เพราะว่ายิ่งเราทิ้งนานอะสีมันก็จะยิ่งชัดใช่ไหมก็เลยคิดว่าก็เอาชัดๆไปเลยละกันไหนๆทำแล้วผมเสียทั้งทีก็ไปให้สุดเราจะเป็นสาวแบบสาวแซ่บแล้วนะอุ้ยแต่แบบอยากให้ทุกคนเห็นนะสีมันแบบสีมันเลิศมากตอนเนี้ยคือเหมือนแบบยิ่งผสมมันยิ่งเข้มไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่รู้ในกล้องมันเห็นชัดเปล่าเพราะเฟยรู้สึกว่าในกล้องอะสีมันค่อนข้างจะอ่อนกว่าของจริงนะ แต่ว่าของจริงตอนนี้สีเหมือนแบบไอติมสตรอเบอรี่เลยกลิ่นไม่เหม็นเลยนะ ก็คือแบบดมได้ปกติ กินสีเร็วมากเหรอไหนดูสิโอ้มันจะเป็นยังไง มันจะเละไหมกลัวเละอ่ะกลัวไม่เข้าอ่ะ เลิศมากนะทุกคนคือเฟย์นั่งทำมาตอนนี้ยังไม่รู้สึกแสบหัวหรืออะไรแต่อย่างใดนะยังรู้สึกปกติ แต่ว่าอาการแสบหัวอาจจะเกิดขึ้นตอนที่เราแบบรอ 30-40 นาทีหรือเปล่าอันนี้เฟย์ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าณตอนนี้คือยังไม่ได้มีอาการอะไรนะคะยังแบบปกติอยู่ ทุกคนตอนนี้ก็คือเฟยไปหยิบสำลีมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มแสบๆตรงคอ เพราะว่าแบบสีย้อมผมมันติดที่คอนะคะ มันไม่ได้แสบแต่ว่ามันจะเป็น feel ยิบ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 เฉยๆเหมือนเลอะเลือดเลยทุกคนตอนนี้เฟยก็ลงสีเสร็จแล้วนะคะ ก็ที่แบบตัดตอนไปคือกล้องแบตหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เฟยไปชาร์จมาแล้ว แล้วก็ ได้แบตมาอยู่นิดนึงนะคะ ก็ณตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวเฟย์จะทิ้งไว้ถึงสักประมาณ สามทุ่มครึ่ง แล้วเฟย์จะไปล้างออกนะคะ แต่ว่าล้างออกมาแล้วเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนดู แต่ว่าสีอ่ะมันอาจจะไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้น เพราะว่านี่มันดึกแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้เช้าเฟย์ก็จะถ่ายให้ดูอีกนะคะ แบบว่าเป็น before after เนอะแล้วเดี๋ยวก็จะพยายามรีวิวให้ดูเนาะว่า 3 วันต่อมาสีมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเฟย์เป็นคนที่สระผมทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ผมค่อนข้างจะมันนะคะ ต้องสระผมทุกวันไม่สระไม่ได้โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ finish look ตอนโดนแดดกันดีกว่า
Several days later.
ทุกคนอันนี้สภาพหลังจากทำมาครบ 20 วันนะคะ คือแบบมันติดทนมาก มันไม่หลุดเลย แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงแรกๆที่แบบสระผมอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความแบบน้ำอะมาเป็นสีเลยนะ แล้วก็มีความเลอะเสื้อ เลอะผ้าเช็ดตัวบ้างอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์เต็มๆเลยนะคะ ที่สระผมนะ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นไม่เลอะเสื้อไม่เลอะผ้าเช็ดตัวแล้ว คือสีมันค่อนข้างจะสวยมาก แล้วค่อนข้างเป็นแบบอะไรที่น่าตกใจมาก เพราะว่าแบบ 20 วันแล้วสียังขนาดนี้อยู่เลย เพราะว่าปกติอะเวลาซื้อยี่ห้ออื่นมา 20 วันก็คือหลุดหมดแล้วกลายเป็นสีทองแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกลายเป็นแบบสีทองจะไม่กลับมาแล้ว จะเป็นสีชมพูตลอดไป แต่ว่าตอนนี้ก็ 20 วันแล้วเนาะแอบเริ่มเบื่อสีชมพูแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะคะ เป็นจากสีชมพูจะกลายเป็นสีเทาได้ไหม โดยที่ไม่ฟอกสีนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเนาะในคลิปต่อไป รวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ผมไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ เพราะว่าอันเนี้ยเฟย์มีแบบบำรุงด้วย แล้วก็มีใช้แบบพวกเชื่อมแกนเชื่อมปลายใดๆด้วย แต่ว่าปลายผมก็มีความเสียบ้างอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็ชอบแล้วก็ถูกใจมากเพราะราคามันถูกมากๆด้วย ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ อยากให้เฟย์แบบรีวิวสีไหนเดี๋ยวเฟย์จะแบบเป็นหนูทดลองให้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย